คนที่มีประเด็นต่อกัน เวลานี้เขาอยากมีความในใจอะไรที่จะมาบอกกับคุณ คนคนนี้ของคุณ เราดูพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม คนคนนี้ของคุณที่มีประเด็นต่อกัน เวลานี้เขาอยากจะบอกความในใจอะไรกับคุณเราดูพลังงานไพ่กันนะ เขามีความในใจอะไรที่จะต้องมาบอกคุณ คนคนนี้ของคุณ จากการที่มีประเด็นต่อกัน เขาอยากบอกอะไรกับคุณ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ5 ใบนะ คนที่มีประเด็นต่อกัน เขาอยากบอกอะไรกับคุณ เวลานี้ เป็นคลิปโดยรวม ในใจของเขามีอะไรที่จะบอกกับคุณ คนนี้เป็นคนทางไกล The Magician เป็นคนที่เก่ง มีอัจฉริยะ IQ EQ ดีมากๆ คนคนนี้ เขาคิดถึงคุณนะ คนคนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆ คนทางไกลของคุณ เขาคิดถึงคุณมากๆ เวลานี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู บางครั้งบางเวลาคนคนนี้ของคุณ มีความลังเลเกิดขึ้น สองจิตสองใจ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เป็นคนที่มีความลังเลมากๆเวลานี้ เป็นบางครั้งบางคราว คนคนนี้ Nine of Pentacles คนคนนี้ของคุณ คนทางไกลของคุณ เขามีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน เขาคิดถึงคุณมากๆคนคนนี้ เวลานี้ เขาคิดถึงคุณจริงๆ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน เขาคิดถึงคุณมาก Seven of Pentacles เขาคิดถึงคุณ King of Wands คนคนนี้ King of Swords คนคนนี้เขาเป็นคนค่อนข้างจะมีโกเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองสูงมากๆคนคนนี้ มีความมั่นใจตัวเอง คนคนนี้ เขารู้สึกดีกับคุณนะคนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลคุณ เรามาขยายไพ่กันนะ คนทางไกลของคุณ เขาคิดถึงคุณมากๆคนคนนี้ ถึงแม้ที่ผ่านมาเขาเดินออกจากคุณไปหันหลังให้คุณไป คนคนนี้ แต่ณเวลานี้เขาคิดถึงคุณมากๆ เขาคิดถึงคุณมากมายคนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนที่ผ่านมา จากการที่ไม่เข้าใจกันเขาเดินออกจากคุณไป เคยมีการตัดจบกันที่ผ่านมาของคุณสองคนด้วยเดส แต่ณเวลานี้เขาคิดถึงคุณมากมายคิดถึงคุณตลอดเวลาคนคนนี้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Temperance คุณสองคนต้องมีการปรับตัวเข้าหากันคุณสองคนต้องมีการพูดคุยกันทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้น คุณสองคนต้องปรับตัวเข้าหากันทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะมีการเดินทางมาคุณอย่างแน่นอนคนคนนี้คนทางไกลคุณเขาอยากจะบอกเขารักคุณเขาคิดถึงคุณ เขาคิดถึงคุณมากๆนะคนทางไกลคนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆเขาอยากจะเดินทางมาหาคุณนะคนคนนี้คนสองคนต้องมีการปรับตัวเข้าหากันที่ผ่านมาอาจจะการมีประเด็นต่อกันทำเพราะฉะนั้นคุณสองคนต้องมีการพูดคุยกันทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้น